ข่าวดีพี่น้องประชาชน สาม กลุ่มนี้โชคดีมากๆค่ะ แปด กรกฎาคมตรงกับวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินค่ะ และที่สำคัญวงเงินที่จะได้รับกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ตั้งแต่ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญในส่วนของเงินพิเศษกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศ ได้รับสิทธิการโอนเงินพิเศษหรือไม่วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ จากตารางการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลาง ซึ่งจะโอนในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ตรงกับวันศุกร์ที่จะถึงค่ะสำหรับวงเงินแรกของกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจ่ายแบบขั้นบันได หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะตามช่วงอายุเลย แต่พิเศษสุดขึ้นมาหน่อยนะคะสำหรับเงินพิเศษผู้สูงอายุที่ครม.เคยมีการอนุมัติจ่ายเงิน หก เดือนให้กับผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มเติมก่อนหน้านี้ ล่าสุดค่ะนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลออกมายืนยันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเป็นระยะเวลา หก เดือน และจะมีการจ่ายตกเบิกก่อน สี่ เดือนนะคะ และส่วน สอง เดือนที่เหลือค่ะ วงเงิน เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท จะทยอยโอนทุกๆวันที่ สิบ ของทุกเดือน ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ เอาละค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุ แปด กรกฎาคมนี้เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับเงินเบี้ยความพิการเพิ่มเติมให้กับกลุ่มผู้สูงอายุอีกนะคะ โดยการจ่ายเงินเบี้ยความพิการเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มค่ะ ก็คือผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชี ส่วนผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชี แต่พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิเพิ่มเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียกเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก สองร้อย บาทจะไปโอนในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับการโอนในวันที่ แปด กรกฎาคมนี้ด้วยเช่นกันนะคะ คุณผู้ชมก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบนะคะ โอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์เป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ซึ่งทั้งสามกลุ่มนี้จะโอนพร้อมกันนะคะ ในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ยินดีด้วยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ